อ่าถ่ายรูปกัน เดี๋ยว
ออกมาเดี๋ยวลงไปแอนอยู่กับเขา
เดี๋ยวกางเกงอย่าเพิ่งกางเกงอย่าเพิ่งเข้า อ่ะขอขอขอเคใส่ผ้าถุงหน่อย สาวก็ไม่ไปถ่าย เอามาเสร็จหรือยัง หนึ่งสองสาม เซ็ตเสื้อเหรอ จ๋า เดี๋ยว เอาแม่แม่มาถ่ายรูปกันแล้ว เอาเอาแล้วแล้วรวมรวม ถ่ายรวม แล้วลุกหน่อยค่ะลุกหน่อยค่ะ
หนูหนูจะทำอะไรอะ
มามาแม่ มาทุกคนเลยค่ะมานี่ค่ะมานี่ค่ะ มาแล้วมาถ่ายหมู่กันแล้ว แม่มาแล้ว เอาผ้าป่ามาด้วยค่ะแม่ยกผ้าป่ามาถ่ายหมู่หน่อย ใคร อนุญาตโดยน่าสงสาร แม่ขามามาถ่ายหมู่กันแล้ว มา เร็ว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 เดี๋ยวก่อนเอาให้ครบก่อน เอาให้ครบก่อนเป็นตัวยูเหมือนเดิมนะเป็นตัวยูนะเดี๋ยวเก็บไม่หมดค่ะ เป็นตัวยูค่ะ แล้วมาค่ะมามาแล้วมาถ่ายรูปกันแล้ว เอาพระป่าไป เอาพระป่าไปยืนต้องต้องยืนข้างแล้วค่ะ
ยืนล่างนะยืนกลางยืนล่าง
ยืนกลางอ่ะยืนกลางนี่ ยืนตรงนี้ยืนแม่ขอขอขอพระป่าเข้าไปหน่อย เอาพระป่ามาถือด้วยค่ะไม่ต้องยืนค่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่แม่ต้องไปข้างหลังค่ะ อ่าเอาพระป่ามาด้วย เดี๋ยวเอาพระป่ามาด้วยค่ะฮะ
ตั้งสี่ทุ่มนะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มอยู่ตรงโน้นเลยนะ
อะไร
พระป่ายังไม่หมดเลย
สี่ทุ่ม
เออกฐินอีกสี่ทุ่ม
แล้วทำยังไงไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวมีพระป่าอีกไหม พอแล้วเหรอ อ่าโอเคเดี๋ยวถ่ายใหม่ก็ได้ เดี๋ยวถ่ายใหม่ป้าแพะ อ้าวหนึ่ง
เดี๋ยวนะอ้าว
มันเอียงไปไหม ไม่ไม่อ่าได้อยู่นะหนึ่งอ่ะยิ้มหนึ่งสองสามยิ้ม
อ่ะหนึ่งสอง
สาม
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งสอง แล้วสามไปไหนอะ
สามตัวกด
<laughs> สามโอเคโอเคยังเอาไป เดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งไปค่ะ เอาเร็วเร็วเร็ว
หนึ่ง ต้นมันไม่ไม่ค่อยน่าน่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอีกกล้องนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิ้ม
อ้าวหนึ่ง
ยิ้มจะเหงือกแห้งละ
เอาได้ที่ยังหนึ่งสอง ได้ยังอ้าวหนึ่งสอง
โอเคไหม พอยัง <laughs> เดี๋ยวถ่ายใหม่ก็ได้เดี๋ยวรอป้าแพะป้าแพะเดี๋ยวรอให้ครบแล้วเดี๋ยวไปถ่ายตรงโบสถ์กันป้าแพะ นะ อันนี้ถ่ายไปก่อน
เด็กดอยหนูไม่อยู่แม่ได้เอาไปโพสต์ที่ยัง
โพสต์ที่ไหน
โพสต์ที่ว่าทำบุญทำอะไรอ่ะ
โพสต์ให้ป้าแพะไอ้นั่นของแม่ดาลงเฟซแม่สี
ให้ใครทำ อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวลงให้
อ่ะค่ะแม่ค่ะ
โอเคทีละงานทีละงาน
อ่าคดีละงาน
จ้ะ
ทำแล้วทำแล้ว
งานแม่แพรทิพย์นะคะเดี๋ยวจะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ลงในเฟซว่ายังไงเดี๋ยว
ถ้าใครจะทำสดให้ทำให้มาทำกับพรเลยไม่ได้
ร่วมกันทำบุญ ทำบุญงานไหนเนี่ย
ของพี่แพรทิพย์อ่ะ
เออของแม่แพรทิพย์นะคะ
ถ้าใครจะถ้าจะใครจะแบบใส่สดอ่ะ มาทำกับพรเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ถ้าใครจะทำใส่สดก็มาติดต่อแม่พรนะคะ
โอ้โหแม่ดา
เป็นไงเมื่อคืน
โอ้นอนหลับสบายเลย
เหรอพรุ่งนี้กลับใช่ไหม
ไม่ได้วันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ป้าแพทเป็นห่วงรถรถบัสนะเป็นห่วงนะว่าเออเขาเป็นไงมั่ง
อ๋อสบายดีโอ้ขอบคุณคุณยาอันนี้อันนี้ขอบคุณค่ะครูก็เดี๋ยวจะไปนะ
ป้าแพทเป็นห่วงนะป้าแพทบ่นตลอดนะว่ารถบัสเป็นไงมั่งนะ
จ้า ใช่ใช่ โอ้โหฝนฟ้ามาแพ้เอ้ยเมื่อคืนนี้เปียกกัน วันล็อกวันแรก
แล้วคืนนี้ก็ก็ก็กลับอีกเนาะมันก็ไม่ได้พักเลยเนาะ
กลับเลย
อาบน้ำกัน
ไม่ต้องอาบ อย่ามาอยู่ใกล้
ตอนมารถรถเยอะไหม
<laughs> อะ
แม่รถเยอะไหม
รถสอง ก็มีรถบัสสองคันแล้วก็รถตู้
ไม่คือ
ฮะ
วิ่งตามถนนมา
เมื่อคืนเหรอไม่เยอะหรอกค่ะมันดึกแล้ว อ้าวกินกัน
ไปไม่ได้ไปกินข้าว
แปลหาอะไรกินไม่เป็นไรค่ะ
กินแล้วกินเมื่อเช้าแล้ว
<laughs> เดี๋ยวไปดูซิ
กินที่โรงโรงเรียน
นะ
มีขนมจีนน่ากินเดี๋ยวรอก่อนให้
ไปดูซิมีอะไร เดี๋ยวถ่ายรูปก็ขอบคุณแม่เอื้อยนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ก็ทุกอย่างทั้งรถทั้งขนมที่กินบนรถ แล้วก็อาหารที่วัดนี่ก็เป็นของ น่าจะเป็นเอ๊ะป้าแป๊วนี่ของแม่เอื้อยป่ะ กองอันนี้ของแม่เอื้อยหรือของวัด ไม่รู้เหมือนกันของแม่เอื้อยอีกที่หนึ่งป่ะ
ไม่เอื้อยเขาตอนเมื่อวานแต่นี่ก็อาจจะมีส่วน
อ๋อก็ร่วมบุญกันนะคะ ก็ขอบคุณฮะไม่ได้ห้ามกิน
ไข่ต้มไข่ต้ม
<laughs> กินเถอะจะมาถามว่ากินได้
ไข่ต้มไข่ต้มกินขนมจีนได้ เนี่ยเนี่ยไข่ต้ม
ถ่ายรูปเอาไว้ก่อน
เออกินขนมจีนได้
ต้มแล้วจะอร่อย ยานี่
สวัสดีค่ะทั้งแปดสิบสองคน
อันนี้ไข่ต้มแม่ไข่ต้มไข่
เอาไปดูกันมีอะไรอันนี้ของของเอื้อยหรือว่าของใครหรือของ
อันนี้ไอ้ของทางวัดเขาจัดไว้หมดเลย
ของทางวัดใช่ไหมโอเค
ทางวัดเขาจัดไว้หมดเลยค่ะ
ของเอื้อยอีกที่หนึ่งใช่ไหม
ไม่
หรือไม่มีใช่ไหม
เมื่อวาน
คือเขาจัดทางวัดจัด
ของเมื่อวานเหรอ
ที่เรากินที่โรงเรียนนู้น
อ๋อจ้ะ
อ๋อ ข้าวก็มีนะแม่ข้าวก็มีแกงนี่แกงก็เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ไข่ต้ม ไข่ต้ม
อ๋อ ข้าวก็เสร็จแล้วค่ะ
ขนม
ขนมจีนน้ำยาน้ำพริก
เจ้าบ้านต้อนรับดีจังเลย
เอาแม่ กินให้อิ่มนะเดี๋ยวเที่ยงกินอีก
เดี๋ยวเที่ยงกินอีก
เดี๋ยวเย็นก็กินอีกก่อนขึ้นรถก็มีข้าวต้มกุ้ง
ข้าวต้มกุ้งเหรอ
ค่ะ เนี่ยก่อนขึ้นรถเนี่ย
อ๋อ กลัวแม่แม่จะหิว ข้าวต้มกุ้งจะน่าจะเป็นของเอื้อยนะใช่ไหม ของใครของวัดหมดเลยเหรอ
ของวัดหมดเลยค่ะ ทางวัดก็จัด
วัดเลี้ยงดีมากเลย
ทางทางวัดจัดให้หมด
เลี้ยงดีมากก็ไม่เป็นไรของใครก็เราก็อนุโมทนาบุญนะคะ
อ่าก็ ทำบุญมาแล้วอ่ะ
ทำบุญค่ะ กินอะไรห้ามกินนะขนมอ่ะเมื่อกี้เอาขนมไม่ใช่เหรอ นี่อะไรเอ่ย นี่อะไร คืออะไร ให้เราเป็นคนกินกับข้าวยากค่ะ เดี๋ยวหาดูก่อน นี่อะไรเอ่ย
แกงแกงส้มค่ะแม่แกงส้มสับปะรดกับปลา
โอ้ยน่ากินเออเนี่ยเนี่ยน่ากินได้อันเนี้ย
แกงแกงเหม็นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ นี่อะไรเอ่ยผักกาดเออดอกไม้ดอง
ต้ม
หมูต้มหน่อไม้ดองครับ
อันนี้กินได้อันนี้
ได้ได้ไหม
อันนี้อะไรเอ่ย
แกงไก่เหม็นเท้าอ๋อแกงไก่
แกงไก่เม้งพร้าว
นี่ไม่ได้อ่ะ
อ๋อ อ่ะดู
นั่นแกงส้ม
แกงส้มปลากระพง
แกงส้มปลากระพงโอ้โห น่ากินทั้งนั้นค่ะ อันนี้อะไรคะเนี่ย
แกงส้ม
แกงส้มเหรอ
อ่าเขาแบ่งไปนะนะแบ่ง
แกงส้มสับปะรด
แบ่ง
เขาแบ่ง
เขาแบ่งแบ่งไปจาก
เขาแบ่งเขาแบ่ง อ้าวสวัสดีค่ะแม่ต้อยสวัสดีค่ะ เอาเลยสวัสดีค่ะ
มาไม่นานกินข้าว
เอาเลยค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวแม่ติ๋มสวัสดีค่ะแม่จิ๋มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกินอะไรอ่ะ ต่อกินแล้วเอาเลยเอาเลยตักไปไหนล่ะ อ่าสวัสดีค่ะ นี่มาต่อยอดได้นะคะ ใครจะทำบุญก็มาต่อยอดได้ อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ ก็ยังมีหลายพุ่มค่ะป้าแพะบอก เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวออกมาเพราะอยู่คนละที่ค่ะอยู่สามที่
กุ้งทอดก็มีครับ เออบอกบอกขนมจีนกุ้งทอดก็ได้
นี่นะ มีน้ำจิ้ม
แม่จะไม่เอาเอาจาน
ไข่ต้มกินได้นะ นี่ไข่ต้มนะ
จ้ะ แกงนี่น่ากิน แกงเหนียวเท้า
เมื่อเช้าใช่ไหม
แกงแกงไม่ใช่แกงไข่แหนมเท้า ที่ก็มะพร้าว
ยอดมะพร้าว
หน้ายอดเหนียงไอ้เป็นมันเป็นลูกมะพร้าวมันยังไม่แก่มันยังไม่มีมันยังไม่มีเนื้อเยื่อมันนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกินข้าวกินข้าว
เพื่อนหนูจะมา จะมา บ้านเขาอยู่บางใบไม้นะ
อ๋ออยู่ในบ้านนอนนี่มา
เออเขาเปิดร้านอาหารครัวนิชา
กินเลยช่วยเหลือตัวเองกินเลย ข้าวข้าวก็เสร็จแล้วข้าว
ถ้วยน้ำจิ้มนะครับถ้วยน้ำจิ้ม
มาเนี่ยนี่มาชิมเนี่ยอร่อย
ไหนไหนไหน
กุ้งกระจายนี่
กุ้งดาวกระจายกุ้งทอดดาวกระจายลองดูลองดู
เนี่ยกุ้งเนี่ยอร่อยมาก เราไม่รู้เราคุยไว้เยอะ
เออลองดูลองดูนะ
กุ้งอร่อยกุ้งอร่อยค่ะ
เราเราคุยไว้เยอะ
คุยไว้เยอะ
กุ้งมาเรียกพูดเราคุยไว้เยอะว่าอร่อยมาก เราคุยไว้เยอะนะกุ้งเนี่ย น้ำจิ้มไปค่ะ น้ำจิ้มนี่ อยู่ได้ชมได้ชมไอ้ คุยไว้เยอะว่าอร่อย คุยไว้เยอะว่าอร่อย
ของเด็ด เจ้าของบ้านบอกว่าอร่อย
ต้องไปคุยไว้เยอะไง
เออ
ว่ากุ้งกุ้งทอดอร่อย
หมดหรือยังไม่นุ้ยกุ้งอ่ะ
อยากก็ทอดเรื่อยๆไง
อ๋อกำลังทอดด้วยน้ำจิ้มราดไง
กุ้งทอดอร่อยต้องกุ้งทอดต้องมีน้ำจิ้มอร่อย
แล้วแต่เราจะจิ้มก็ได้
ก็ทอดกินร้อนๆไงทอดเรื่อยๆไง อร่อยชิมด้วยนะแม่ครัวจะได้ถูกใจ
ราดไปเลยก็ได้เนาะ
นะ
จำหมดเลยจำหมดเลย
แม่ครัวบอกว่าอร่อยชิมไปชมด้วยแม่ครัวจะได้ยืนยิ้มกันหน่อย
กินของ แปลกๆที่บ้านเราไม่มี
กินเลยเนี่ยคุยเยอะๆว่าอร่อย กินให้อิ่มนะน้ำอยู่นี่นะน้ำเย็น นี่ นี่มันต้องกินร้อนๆอร่อย ร้อน เรื่อยๆ มันเย็นมันไม่ค่อยน่าเท่าไหร่
ขอไปกินข้าวก่อน นะคะ ดูบรรยากาศก่อนนะคะ มายั่วทางบ้านค่ะ
ชิมยังไปชิมแกงยังคะ
แม่ทุมนั่งรถกันหนึ่งเหรอ อ่า อร่อยเนาะ
เดี๋ยวคนทำจะได้มีกำลังใจ
ใช่ ต้องไปชมแม่ครัวหน่อย
อร่อยจริง
ห้ามอวยนะ
ไม่อวยค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยจริงนะ ดูต้นเด็ก กินให้หมดนะต้น กินให้หมดนะ กี่อย่างเนี่ย
สองอย่างสามอย่างก็แกง
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ดาขอกินข้าวนะ <laughs> นี่อาหารแม่ดา อย่างเดียวพอค่ะ เดี๋ยวเจอ